いやいやポンポンしてしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
โอ้ยเพิ่งไปดูวันพาแม่มาเมื่อวานเองสนุกจังเลยอ่ะ วันนี้ก็ว่างๆอ่ะเข้าบ้านเลยเอ้ย มาได้ไงเนี่ยพวกท่านอ่ะ โอ้ยพอดีร้อนอ่ะหนีจากซอมบี้มหาตะไลมานะ ซอมบี้มหาตะไลของลุงอ่ะบอกมาซะคือที่ไหน ทำไมลุงต้องอพยพมาบ้านผมด้วยอ่ะบอกมานะ บอกมาเลยนะไม่บอกผมจะไล่พวกคุณออกไปนะสบายสบาย โอ้ยเดี๋ยวไล่ลุงเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลุงขึ้นมานี่เอ็งช่วยเออไม่ช่วยก็ได้เดี๋ยวลุงช่วยก็ได้ งั้นเหรอ ช่วยแล้วเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนดีมากมายอะไรบ้าบอมันไม่พักก็ได้นะ เฮ้ย เอาตอนคืนแล้วอืมเดี๋ยวจะที่นอนให้ทุกคนแล้วนะแต่ผมจะนอนก่อนพี่ปัญหาเปล่า ฮะฮะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทุ่มโพเดียมเลย เฮ้ยอยากไปซื้อไปกินไข่เต่ากินจัง ฉันขอน้ำจิ้มไม่ต้องกิน ไอเด็กบ้าด้วย ผมอยากกินปลาเค็มไม่เอา ฉันจะไปตามหาพี่หมูของฉัน เอ่อสวัสดี เอ่อ สวัสดี เอ่อสวัสดีพี่เออ โอเคดีนะ ผมไปละแต่ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดนะถ้าออกจากบ้านจะตายโอ้ยวันที่นอนป้องกันลุงเขาไม่ได้ รู้สึกว่าลุงเนี่ยเขาจะดื้อดื้อด้าดูนะเนี่ย ต้องขึ้นมาบนนี่มันขุด หินและแร่ธาตุต่างๆเพื่อไปคราฟของให้กับพวกลุงๆเขา ลุงๆนี่ก็แบบว่า ดื้อเอาเรื่อง ทำไมเขาถึงไม่กลับบ้านนะหมู่บ้านเขาก็มีหรือว่าหมู่บ้านเขาโดนทิ้งร้างไปแล้ว ก็ไม่รู้เอ้ยฉันขอขุดตรงนี้แล้วกัน เอาใจช่วยเด็กมันโง่ๆนะเฮ้ยเฮ้ย คุณได้ทำผมอยู่หรือเปล่าอ่ะ โอ้โอ้ยเจ็บจังเลย เฮ้ย รู้นะว่าคุณได้ทำอยู่ผมก็ตกลงมาโอ้ย monster โอ้ย monster กระจอกกระจอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือพระเจ้า ฉันคือพระเจ้าเชียวนะ เอ็งจะทำอะไรฉันได้ฮ่าโอ้ยไงล่ะมะนี่ไงพี่หมูฉัน สวัสดีพี่หมูโอ้ยได้ยินว่าพวกนี้ ซอมบี้จะมามากมายไก่กองเลยนะ อะไรของนายฉันไม่เชื่อหรอกนะ ถ้ามาจริงอ่ะก็มาเลยสิฉันไม่กลัวฉันไม่รอนะ ฮ่าใช่มา อ่ะพี่หมู พี่หมู พี่หมูฉันหายไปแล้ว พี่หมูอยู่ไหน พี่หมู ปนาย พี่หมู สงสัยว่าพี่หมูจะหายไปกินต้มหนกแซ หลบเหนื่อย อ่าผมบอกแล้วไงห้ามออกจากป่า นี่ว่ามากระบายเนี่ย อะไรอะไร มันมาแล้ว มันมาแล้วอะไรมาแล้วท่านอ่ะ มันมาแล้วจริงๆนะ มันมาแล้วจริงๆอะไรฮะมาแล้วแรงขุดอ่ะ ดูข้างบนบนหลังคาไง สนเองก็นอนเองไม่เหมือนเดิมนะเฮ้ยชอบเองจะนอนตลอดเลยพวกนายนี่ ไม่มีมารยาทเลยพวกคุณ มาอยู่ไหนทั้งหมดเลยข้างล่างโอ้ย น่าจะข้างล่างนะ เอาว่าไง ข้างล่างข้างล่าง เฮ้ย เออคุณคุณพาผมมาทำไมเนี่ยฉันได้ดาบเองยังไงล่ะ ขอบคุณมากเลยนะแล้วใครพาแมวมาเนี่ย ผมสาวเด่นบกกันแล้วนะ โอเค ไหนวะโอ้ยโอ้ยหลายตัวเลยนี่นะพระเจ้ามันยอดมาก โอเคอย่าออกมานะเข้าไปเลย โถ่เอ้ย จะโดนซอมบี้กัดตายห่ากันแล้วไงอ่ะ อึ๊บ ง่าย โอ้ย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  คุณโดนกัดแล้วเนี่ย คุณคุณเอ้ยโอ้โอ้เจ็บเจ็บจังเลย ไอ้ยาอย่ากัดนะ อีซอมบี้อ่ะนี่ช่วยดับมรณะนะอีเอ็งไม่ได้แดกข้าหรอก ไอ้อาถรรพ์เราไป โอ้ยเยอะจริงเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยไม่รู้มันเยอะมาจากไหนเยอะแยะ ป้าบ้านเองอยู่ไหนบอกข้ามาข้าจะไปฆ่าเจ้าเองไม่ได้ยินข่าวลือกันหรือไง ว่าจะมีซอมบี้มาบุกที่นี่ร้อยล้านตัวแต่แต่ผมเห็นแค่สองตัวนะซอมบี้ พูดอะไรไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้มันตกผาแล้ว ผมต้องการขึ้นไปเดี๋ยวไปดูชาวบ้าน ลุงผมขอโทษคุณอย่าเพิ่งตายนะลุงอย่าเพิ่งตายนะ ทำได้ แล้วลุงจะเอาอะไรกินผมต้องการกินนะลุงก่อนตาย ไอ้เอาอะไรเลย เฮ้ยลุงผมต้องช่วยลุงไม่ได้ผมต้องการกินหน้าคุณอันนี้ นี่แป๊บเดียว อ่ะอ่ะสกูดูปะปะ เลยเรื่องต่อมานะครับเนี่ย ว้าย เออเออโดนซอมบี้ตีตกตาย เฮ้ยซอมบี้นี่คุณเป็นซอมบี้เหรอ ฉันเป็นซอมบี้แล้วไอ้ซอมบี้อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะฉันกลัวพวกแก ฉันกลัวพวกแก ฉันจะแอบแล้วเนี่ยเราจะกินแกะต่อยไอ้ตุกให้กับพ่อพันพวกเรา ไม่ว่าภาษาที่ทำมานะ ไม่มีทางเราไม่มีทางฉันจะลอยได้ผมต้องลอยได้ผมจะเป็นชายคนในการผมต้องลอยได้ ไม่มีทางเอ้ยผมก็ต้องต่อต้านลงผมจะวิ่งหนีแล้วผมจะไม่รอดแล้วผมจะต้องรอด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  เองไม่รอดหรอก